Howdy สวัสดีครับ ผมปอนจากคาวบอยไทยใครก็ได้ครับ วันนี้คุณอยู่ในรายการ horsemanforyou รายการที่จะให้ความรู้ในเรื่องของคาวบอยครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้ในเรื่องของ Western Stirrup หรือโกลนคาวบอยกัน ก็โดยหลักๆนะครับในโกลนของคาวบอยเนี่ยเราจะแบ่งประเภทเป็นประมาณ สี่ ประเภท แต่จริงๆเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้นะครับ แต่โดยลักษณะเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหมด โดยในประเภทแรกนะครับจะเรียกว่า Wisteria Stirrup นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน โดยลักษณะเนี่ยถ้าด้านข้างเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นตรง แต่ถ้าดูด้านข้างเนี่ยด้านข้างมันจะเป็นตรงใช่ไหมครับแต่พอหันเนี่ย ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะโค้งออก ซึ่งไอ Wisteria Stirrup เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพบได้ทั่วไปในอานคาวบอยทั่วไปนะครับ ส่วนโกลนประเภทที่สองนะครับเรียกว่า bell bottom stirrup นะครับ ซึ่งลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับ Wisteria stirrup นะครับ คือแต่แตกต่างกันตรงที่ ผมยกมา ด้านข้างเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมของ Wisteria stirrup มันจะตรง แต่เนี้ยมันจะกว้างออกมาเพื่อที่จะรับเท้าได้มากขึ้นนึกออกไหมครับ ซึ่งโกลนแบบนี้จะพบได้ใน trail หรือกับ endurance นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราวางเท้าได้สบายมากขึ้น อันนี้คืออานประเภทที่ สอง คือ bell bottom stirrup แล้วโกลนประเภทที่สามนะครับ เรียกว่า rope stirrup นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ rope stirrup เนี่ย ลักษณะด้านข้างมันเนี่ย มันจะตรงเห็นไหมครับ อ่ะแล้วก็ข้างๆมันก็จะเป็นแบบนี้ เหลี่ยมๆนะ ซึ่งโกลนประเภทนี้ครับ มันจะพบได้ในอานของ roping ก็คือ หัวฮอนเนี่ยมันจะใหญ่ ซึ่งเอาไว้พันเชือกนะครับ ก็ประมาณนั้นประเภทที่สามคือ rope stirrup ส่วนอานประเภทสุดท้ายนะครับ ประเภทที่สี่ก็คือเรียกว่า เออ ส่วนโกลนประเภทสุดท้ายนะครับ เราจะเรียกว่า oxbow stirrup นะ โดยลักษณะของ oxbow stirrup เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ด้านข้างนะ เรียวๆด้านหน้าก็จะเป็นโกลนปกติแต่มันจะตรงนี้มันจะหน้าหน้ามันจะแคบนะครับ อ่ะโอเค ในโกลนประเภทนี้ครับ เราจะพบในอานของ cutting นะครับ ซึ่งเห็นไหมหัวอานมันจะใหญ่ๆ ยาวๆนิดนึงเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ แล้วมันก็จะมีโกลนอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นโกลนแบบแฟนซี ซึ่งจะหาได้ตามงานโชว์แฟนซีทั่วไป ซึ่งอันนี้ผมก็เป็นตัวอย่างนี้ก็มันจะเป็น โกลนอีกแบบหนึ่งที่เหมือนของพวกอัศวินสมัยก่อนเขา ขี่กันเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เป็นของตกแต่งบ้านได้ประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับ ความรู้ในเรื่องของโกลนประเภทต่างๆนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็เป็นความรู้อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับ แล้วก็ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าว่าเราจะมาให้ความรู้ในเรื่องของอะไร แล้วพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สมนะ
โอ้ย
เหม็นอะ